นี้ทำขึ้นเพื่อเก็บความทรงจำ อาจเรียกว่า ไดอารี่ก็คงได้
รวมกันสี
เออ
รีบหนูอยู่ไหน
ombre อะ เป็นนูดๆอย่างเงี้ยเหรอ
เห็นกล้องไม่ได้ แต่แบบ นิดหน่อย มันเป็นสีเดียวกับสีเสื้อเลยอะมึง
ก็ดีแล้ว
เอาเลย
ว่า เอออยากนอนแล้ว
อะไรอ่ะ
โอเค เอ้า
อ๋อมันเป็น
อะไร ก็จะมีแบบว่า question ขึ้นแล้วก็ตอบมันจะไม่ไปไหนเลยหรือแม้แบบ
เดี๋ยวค่อยถ่ายอยู่ จะถ่าย
ไม่ได้ดูสิ
ตอนนี้คือหน้าโดดอีดุงมากเลยค่ะ
แต่ขอดูขอ เลยเหรอแล้วถ้า
ลายมันเต็มขอบเจอกับแต่พวก
รอดูนะรอดูแก้มนะ
หันไปดูตัวเองแบบสวยกว่าเพื่อนเลย
ผมคือแบบมันปลายมันอันนั้นอะมันต้องแบบ ยืดเอ้ยพอยืดมันก็ต้องม้วนเข้าอะ
เออว่ะลืมม้วนเข้าขอโทษ
ไม่เป็นไรทำผม
กล้องนี้สวยเนาะ
ไม่ค่ะ ยิ้มเยี่ยม
น้องมันเลิศปะ
กำลังจะบอกว่าดีมาก
กำลังเริ่มแบบว่า
กำลังเริ่มหมายถึงว่ากำลังจะปล่อยน้องมาแล้วก็จะมีการสะท้อนผล
อาจารย์ก็สอบสวน
ประตูปิดประตู
แล้วแบบทำจริงไหมเนี่ยแล้วทุกคนก็แบบว่าใช่เขาทำจริงค่ะอาจารย์
หนึ่งสอง หนึ่งสอง สวยงามมากครับ
เออมึงก็ว่าเป็นเนาะ
สอง เรียบร้อย อะไรพี่ เอารูปเดียวไหมครับ
เอาเงินมาเดี๋ยวพี่จ่ายให้นี่
อุ้ย
พี่เกษาโคตรมาหมดเลย
เกิดมาจากพี่เกษา
น้อง
อีดอก
ก็ซับนิดหน่อย
นะ น่าจะได้แหละ เอาไว้ให้ชยาไปปิดโครงการ ให้กูก็มอเลย เนาะนี่ก็เกรงใจมัม ไม่เพราะของฉันเขาก็เชื่อของฉันปกติ
ไม่ได้เปิดไม่ได้ เราไม่เห็นเลย
อันนี้ก็เชื่อไวไฟดีนะได้เชื่อไวไฟหรอ
ในโทรศัพท์
ต้องเปิด
A B C D ตัวเล็กก็1 2 3
น้องเห็นแล้วเหรอ ไหนอ่ะ
โอ้นั่นแหละ
ใจมาก
เปิดแล้วนี่
น้องเปรมน้องเปรม พี่นุ้งนิ้งบอกว่าคิดถึง เดี๋ยวพี่จะถ่ายคลิปให้พี่นุ้งนิ้งดู
ได้แล้ว
3 4 A B C D 1 2 3 4ไม่ได้แล้วสิ น้องไม่ได้แล้วสิตัวเล็ก
ไม่ได้อ่ะ
ถาม
มืออันนี้หลังโม
น้องเปรมจำชื่อได้ไหม
จำอีนี่ได้ไหม อีนี่มันเป็นกระเทยโรงเรียนหนูมาก่อน
แต่อ้อหลังมอไม่น่าใช่
เอาก็น้องมาเรียนสาธิตตอน
มปลาย ใช่ไหม
คือต้องสร้างสื่อออนไลน์
อะไรอ่ะ แม่ดูได้ค่ะ
แม็กเมย์
ก็น่ารักเรารักกัน แต่เราสวยนะแม่
แม็กมอ หนูไปรู้จักเพื่อนพี่อีกสองคน
สามค่ะ
เออสามเลย
ที่เป็นผู้หญิง
แล้วพี่จะพาแม่น้องเป็นแนะนำกับแม่เพื่อนพี่อีก
เพราะว่าแม่
ของการปัญหานี้คือ
กินน้ำมนต์
จริงปะ
ไม่จับ
กินน้ำมนต์กับสวดมนต์
แล้วมาไหม
มา สวดมนต์อธิษฐานให้ลูกมา
กินอย่างเงี้ย
มันร้อนอ่ะ
เป่าก่อนเป่าก่อน
พี่จะไปวัดวันไหน
เปล่ากินเปล่ากิน
ไปของแม่ส้มเราหน่อย
มันพอจริงไปร้องด้วยกันที่เชียร์กลาง
ขนลุก ขนาดพี่เป็นคนเต้นพี่ยังขนลุกเลยปวดขี้
แม่ไม่เตรียมพร้อมไงติดเข็ม
บ๊ายบายค่ะ
คิดไม่ออกอ่ะ
อ๋อ มันกลับกล้อง สภาพ สิ่งนี้คืออะไรคะ
Oil cleansing
นั่นแหละค่ะ ก็คือ เรียกว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วก็รับกำต่อเนาะ